ปีนี้เป็นปีฉลองพุทธยันตีเราก็ควรจะชักชวนกันตามกำลัง อามามองเห็นว่าเราคนไทยตื่นตัวนะปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาต่อไปประเทศไทยเนี่ยคือจะเป็นศูนย์กลาง ของคนทั่วโลก ที่ ทุกคนชาวรัสเซียชาติอื่นๆ นั่นถ้าคนไทยสนใจอย่างนั้น เราจะ ให้ฝรั่งเขาเข้ามาเมืองไทย เราไม่เอาเปรียบเขาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสวัดวาต่างๆจัดที่ปฏิบัติธรรมให้ฝรั่งเรียนรู้ ต่อไปเมืองไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ท่านคุณโยมมีความรู้มีความสามารถก็อยากฝากอันนี้ด้วย มาช่วยกันเผยแพร่ธรรมะของพระพุทธเจ้าออกไป เป็นน้ำสำหรับดับไฟ ที่กำลังจะไหม้โลกให้วินาศ อาตมาก็ ขอ ขอบพระคุณที่คุณโยมมาเยี่ยมต่อไปก็คงจะให้คุณ นิคมพาไปดู มาคงจะเดินไม่ไหวนะเอาเพราะว่าหนึ่งอายุ80 ปี แล้วจะไม่สะดวก แต่มาอยากจะ พูด นิดหน่อยว่าของดีที่ในเมืองไทยที่อาจารย์เอามาเขียนไว้นะ สำหรับแก้ปัญหา เรื่องหนวดเต่าเขากระต่ายนอปก เขาเขียนเป็นภาพไว้ สมัย กรุงศรีอยุธยาเราเกือบ300 ปี ไม่มีใครรู้ว่าเป็นภาพอะไร โยมระบินบุญนาคได้นำสมุดข่อยเนี่ยมาให้พระอาจารย์พุทธทาส ท่านก็มาอ่านเป็นภาษาขอมท่านก็รู้ว่าเป็นปริศนาธรรม ท่านก็เลยให้พระเขียนทั้งหมด70 กว่าภาพไว้ที่คานนะถ้าคุณโยมเข้าไปจะเห็นเรื่องหนวดเต่าเขากระต่ายนอกก วิธีแก้ปัญหา ยักษ์มารมันมาเบียดเบียนมนุษย์จนกระทั่งมนุษย์ ไม่รู้จะหาวิธี อย่างไรที่จะพ้นจากมาร ก็ไปอ้อนวอนพระเจ้าพระเจ้าบอกก็ต้องไปหาธรรมะ ก็ไปหาธรรมะไปหาพระธรรมแล้วไปขุดเอากระดูกของคนที่ตายแล้วเนี่ยขึ้นมาโครงหนึ่งแล้วมาชุบ ให้เป็นกุมารสำหรับฆ่ายักษ์ฆ่ามารเนี่ย กุมารเนี่ยต้องไปเรียนวิชากับดาบส3 ตน ตนที่หนึ่งเลี้ยงกระต่ายมีเขา ดาบ